ยาแนวแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ จวดครับจวด
จวดจวดจวด
โอ้น่ะพ่อผู้ใหญ่เด้อยาแนวพุ่นนะ
โอ้ยบ่ธรรมดา
กิตติมศักดิ์เด้อสองสมัย
เอ้า เวลาว่าเราอย่าแนวกิน
เออแต่นั่นเดี๋ยว ได้อยู่ยายตึง แต่ยายสุนึก แต่ยายสุนึกกดบ่เสือ ให้ยาแล้ว พักกันเอามือต่อยเอา กันลุงเรียน
มือเบิดไปก่อนอยู่แค่นวดห้องน้ำว่านอนคือกัน
พี่น้องเอ้ยยาแนวแล้วครับผมพุ่นนะพร้อมทีมงาน พุ่นนะนี่จะชายโฉดทั้งนั้นเลยครับพุ่นนะ เอ้ย ว้าย ไอ้นี่ โอ้ย
รอปานนี้บอกว่า
โอ้ย แม่อีซอ
แม่อีซอเด้อ
มาแล้วพี่น้องอาดลาดแล้วพุ่นนะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
แม่อีซอนี่แม่อีซอ
แล้วก็ยาแนว
แม่อีซอแม่บักติ๊ก
โอ้ ยาแนวพี่น้อง นะ เพิ่งพญายร่วมพุ่นนะแต่อีตุนเท่าไหร่ ท่านั่งได้ไหม
รู้กันมันแต่อีตุนแค่เหล่านี้นะ โอ้
พรุ่งนี้กลับบ้าน สวนบักอึ อึกำลังกินหมาก
เมื่อ ส่งเขาแรก นะก็เลยนำเก็บแล้วหมดแล้วสิ แบบ คือกับเรา เขาบอกว่าเสียง เสียงเขา
บ่ได้ยินจัง เขาเข้าใจช่องข่อยนะ
น้ำบ่
เนอะ
ดูน้ำมัน
น้ำ
เขียนหมดเนาะมันแห้ง มันแดดนะ
เอาเด็กว่ามักแข็งๆแม่นบ่ มักแข็งๆมันเคยไปใส่น้ำอีก
เห็นแล้วเสร็จแล้ว
เออจังนั้นก็ผ่าแห้งเจ็บ
โอ้เอาเสร็จแล้วก่อน แล้วก็เสร็จแล้ว
แล้วมันก็ถูไปถูมามันก็ออกแล้ว
สมก็จะเป็นสร้างอยู่นะยาย
ก็จะมันระบายอย่างนั้นนะ
ถ้าจะข่อยเบิ่งแหน่เขาบอกตรวจหาตรวจหลังมันสิขี้ร้ายเดี๋ยวนี้น่ะ
ได้
ข่อยอยู่โอ้ข่อยเฮ็ดเบิ่งเลย
คิดได้ไปนะ
ข่อยยังจำเลยตอนข่อยยาอยู่หั่นหั่นบุอันเอาไปเอามาแตกหมดแต่อัน
คิดได้ดอก
ข่อยเฮ็ดบ่เป็นแหมมันบ่คือเขาเจ้า
ใส่นี่เอามาไหมเอามา เอามาไหม
ข่อยมันออกจนหมด
ธรรมดาได้ยาเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่
จวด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 เลย
ไปส่งมาอยู่
โอ้ยเรา ผสมผสม คนเข้ากันดีๆผสม
ไปแล้วครับไปแล้ว
ตีออกมาผสมกับ เอาลงใส่น้ำ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปผสมมัน
ไปแล้ว FC ขอเดินแล้วโอ้เกือบไปเว้าเนาะโอ้
ไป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 
เกือบ ก็คือว่าเอื้อยไพ่เกือบไปแล้ว
บอกมา
ลืม
ข่อย FC จะได้ไปหูอยู่มันเดียว เอามันดีดดองขึ้นข่อยก็เป้าเบิ่งก่อนหมู่เบิ่งคนแรกน่ะข่อยประจำเด้อข่อยบอกไว้เลยเด้อ
บ่
เออ
โอ้มา
แต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นมาแล้ว แต่ว่า
FC ครับพี่น้อง
ถ้ากดติดตามมันไม่ให้ไปมันยังไม่ให้ไป แต่เดี๋ยวนี้ดีมาเขาข่อยกดนั่นกดนี่มันขึ้นมาให้อยู่เดี๋ยวนี้นะดูแล้วเนาะแต่ตะกี้ไม่ได้เลยได้อันที่แรกมันจะดีดเด้งกลับปึ๊บปึ๊บเลย ไม่ให้เลย แต่เดี๋ยวนี้ให้อยู่ ให้เราดูให้เราอะไรอยู่ของเจ้าไปได้หลายเติบแล้วเด้อ ใกล้จะได้เงินแล้วเจ้า อีหลี
หลง
บ้าคำมันมาติดสิ
บ่ยังชั่วโมง
อ่า
ชั่วโมงยังบ่ผ่าน
โอ้มันไม่ได้บ่ได้เห็นดู
ชั่วโมงรับชมน่ะยังบ่ผ่าน
โอ้
เดี๋ยวนี้
แต่ก็เบิ่งจนจบอยู่เลยล่ะ
บ่อน ภายในปีหนึงเนี่ย4,000 ชั่วโมง แต่ว่าแบบนี้เนี่ยเขาลดลงมาอีกเป็น3,000เป็น
เจ้าต้องลงดูดู มีอบรมทำนี่เห็นจะมาถ่ายเหรอเนาะ
บ่ได้
บ่ได้หรอข้างหลังข่วงก็ถ่ายไปเลยเนาะ
ถ่ายอยู่หลังต้น
แต่เขาอ่ะเอ้ยเขาเจ้าก็ยังถ่ายสารครสารเขาก็ยังถ่ายเนาะ
เอาเบิร์ดเรากระสอบนะ
บ่เบิดแล้ว
มาใจถึงไม่ทายตรงนี้
พี่น้องปองป่ายโอ้โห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  เมื่อยบ่ยาย
ดีใจ กูให้แล้วนะก็ซื่อๆอยู่นี่
เมื่อยแล้วครับนั่น ให้เมื่อยแล้ว ยังมันแล้วก็ได้แต่เช้าดิ เก็บพี่น้องบัด70 ตารางหมดทุกกล่อง คูณ35เฮ้ย 25บวก7 32 32 33ลูก เลี้ยงฉลองนะครับนี่
นั่นแหละ
ฉลอง
ขอยังตามกินยังสิกินยัง
เลี้ยงฉลอง
ย่างเฮ็ดบ่หรือยัง
บ่ฉลองอันนี้
ลาบเป็ด
ฉลองอันนี้
โอ้
เอาคือมี
บ่กินเล่นไหม
คือมีเป็ด
อ่ะมันแกงมะพร้าวบอกกูเลยจังได๋
โอ้ตะดาผู้ไปอยู่นำบ่ เครื่องสดามอยู่นั่นไหมนะนี่ น่าเรียนมากก็ไม่แต่งก็ได้ ตะดามปฏิเมือ
เอาแล้วสิไปฟังอีหยังก่อน
หึ
ไปอีหยังก็มองอีหยังก่อน
บ่ได้ไปเราเว้าซื่อๆแกงเรื่องจานไปอยู่ในสารคามพุ่นเนาะ
นี่
แกงเรื่องจานสังหันจะเอ
เอียงกับโมเมนแกงเริ่มจานอันเอียงหนองเลิงนี่นะหนองเลิงอยู่นี่นะ
สารคามได้โมโค
อีโก้ดำมันพาไป
บุมอสอผู้ใด
แต่คนวีโกดำยังไม่ได้ขึ้นว่าสิไปสักที
เสียตะดาม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสิเมื่อก็เลี้ยวไปไปเล่นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็
เอาเนี่ยมาจีมาย่างกินอยู่สถานถ้ำเจ้าของเนี่ย
เข้าเพกิน
แล้วเอาเฮ็ดมาย่างเอามันมาย่างนะเดี๋ยวไปซื้อไว้ก่อน
อันนั้นถ้าสิไปแบบนั้นต้องนัดกันจะเจอขายเข่าคนละ10 สอบ10 สอบเลย ได้จัดไปเลย
เอาข่อยก็ไม่ได้ไปแล้วเขาไม่มีเข่าเนาะ
เข่าเจ้าก็
ขายจังได๋สั้น
ผมมีเข่าเจ้าก็ขายอย่างอื่นเนาะ ขายรถมอเตอร์ไซค์
รถได้ใส่ล่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็บ่มี
มอเตอร์ไซค์ตูบเลย
บ่มอเตอร์ไซค์ก็บ่มีรถยนต์ก็บ่มี
ยายยาย ยาย ขายสถานธรรม
เนี่ยล่างหัวหลวงนี่แหละ
ขายไม่ได้
ตกนรกแต่พระเราเว้าผมไม่ได้ว่าเราซื้อสิเป็นลูกไม่ได้พูดนะลูกคิดลูกก็ยังไม่ได้คิดเลย
มาแล้วเจ้าโหลนดูว่า
บอกแค่นิดบอกแค่นิด
เออ
คิดอีกแล้ว
บาปดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด บ่ได้บาป
บ่ข่อยเว้าเขาก็ไม่ได้เว้าคิดเลย
ไม่ได้บาป
เอาเขาก็ไม่ได้เว้าคิดเขาก็ไม่ได้คิด
คอยยังเว้าให้ตาจำนงฟังแล้ว
วางไหน
ที่ยังสางจุนเพิ่นน่ะขึ้นไปเทิงสวรรค์พุ่นเพิ่นคิดซื่อๆยังบ่ได้ว่ายังให้นั่งสาวมากๆ
ครับผม
ไป ทางลงไม้เกิดใหม่แล้วปฏิบัติใหม่เลย คุณไปแล้วคุณ จิตใจคุณ
ครับผมฝากไว้สินะครับผมคลิปนี้
แสดงว่าต้องระมัดระวังเป็นอย่าง
คลิปนี้
แต่ยังคิดเฉยๆนี่ว่าขึ้นซื่อๆว่าได้ว่า
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่บอก
อันนี้เว้าแล้ว